เขาออกมาพูดแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าที่คุณทำทุกวันนี้ เออคุณก็ไม่ได้ทำเพื่อชาติเนี่ยคุณเกรงใจเขาอะ คุณไม่ออกมาท้วงติงคุณไม่ออกมาว่าอะไรทั้งๆที่เขาบุกมาในผืนแผ่นดินไทยคุณก็ไม่ออกมาท้วงติงคุณเป็นผู้นำ เงียบกริบ มีแต่ทหารเท่านั้นที่ออกไปปกป้องที่ออกไปสวนแทน จริงๆอะผู้นำต้องออกหน้าแล้ว ถูกไหม เออที่เขาให้มาคุณมาเป็นผู้นำเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องให้ผู้นำออกมาปกป้องประเทศ เออออกมาปกป้องประเทศไม่ใช่ว่าให้ผู้นำเนี่ย เอออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังประชาชนอีกทีหนึ่ง <laughs> มีแต่ประชาชนเนี่ยลุกกันโอ้โหหงุดหงิดมากแม้ทหารไม่ทำอะไรเท่าไหร่มันหงุดหงิดจริงๆเอาพูดง่ายๆหงุดหงิดมาก <coughs> ไม่จังสักทีนะมันเล่นงานให้มันเด็ดขาดไปเลยนะหงุดหงิด นู่นแต่ว่า เราเนี่ย ทหารอยู่แนวหน้าใช่ไหม เราก็อยู่แนวหลังของทหารอีกทีหนึ่งประชาชน แล้วใครอยู่แนวหลังประชาชนอีกที ผู้นำเราอยู่แนวหลังเลย <laughs> ไม่ออกมาพูดไม่อะไรเงียบกริบไม่มีอะไร เขาทำอะไรก็เฉย เออก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าพยายามจะประนีประนอมนู่น มันเคยคิดจะประนีประนอมกับเราไหมถามหน่อยไม่มีมันไม่เคยเลยมันก้าวหน้านำกว่าเราก้าวสองก้าวตลอด เออมีแต่เขมรออกไปก่อนแล้วเราค่อยตามตหลังตลอดเราก็คิดว่าหาประเทศเราเป็นอะไรไปทำไมไม่ตามแต่หลังตามแต่ข้างหลัง ไม่ว่าจะทำเรื่องไหนโพสอะไรเราก็เงียบเก็บ ทั้งที่ว่ามันมันบั่นทอนจิตใจของประชาชนเราบั่นทอนมากที่มันโพสแต่ละอย่างแต่ละครั้งเนี่ยแล้วมันโพสต่อเนื่องด้วย เห็นไหมมันโพสต่อเนื่องเนี่ยเราก็เงียบผู้นำแล้วก็เงียบไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลย เออ เฉย เขาบอกว่ามันจะเป็นชนวนขัดแย้งมาให้มันขัดแย้งไปเลย ในเมื่อมันต้องการอย่างนี้ที่มันทำแบบนี้มันเพื่อต้องการขัดแย้งอยู่แล้ว ถูกไหมมันต้องการขัดแย้งเราอยู่แล้วแล้วเราจะไปกลัวมันทำไม เออถามหน่อยเราจะกลัวมันไหมถามหน่อยเราก็ไม่กลัว แต่เราต้องคือเป็นผู้นำมันต้องกล้าหาญ ถ้าคิดว่ากลัวก็อย่าเป็นแค่นั้นเอง ให้คนอื่นเขาที่เขากล้าหาญขึ้นมาเป็น เออให้เขามาเป็นเลย เออเขาจะได้เด็ดขาดไปเลยกับมันไปเลยใช่ไหมล่ะยึกยักก็สั่งลุยเลย เอาคืนมาให้หมดทุกคนเนี่ยตอนนี้นะเอฟบอกได้เลยว่าหลายหน่วยงานเขาบอกแล้วว่าเอาของเราที่คืนมาให้หมดที่เอาไปเนี่ย เออตั้งแต่ช่วงนู้นน่ะ นะช่วงไอ้กำลังล่าอาณานิคมกันตอนนั้นน่ะ เอาคืนมาให้หมด เออพวกพัตบองพวกเสียมราชน่ะเออศรีโสพลอะไรนะเอาคืนมา เออเขาพระวิหารตอนนี้ศรีสะเกษบอกให้เอาคืนมาด้วย เกาะกงเกาะเกิงเนี่ยเอาคืนมา เออปล่อยมันเกินไปแล้วมันต้องคืนเราเพราะว่า อ่าฝรั่งเศสถอนตัวก็ต้องคืนเราสิถูกไหม เออฝรั่งเศสถอนตัวก็ต้องเอาคืนเรา เออแล้วมันยึดเอาไปทำไม ที่มันยึดมันยึดไว้ฝรั่งเศสมันยึดเอาไว้ไง แต่เวลาเวลาคืนเนี่ยมันคืนไม่มันคืนไม่ถูกที่ไงมันไปคืนให้เขมรทำไมมันไม่ใช่ เขาจะให้เขมรมันต้องคืนให้เราสิ เพราะมันยึดของเราไป เออมันชัดเจนนะมันก็ทำเป็นเขมรก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมเราต้องไปเอาคืนมา ถ้ายึกยักก็ ยันนู่นล่ะเมืองหลวงเลยนะ เออต้องเอาคืนให้เด็ดขาดเพราะมันเป็นของเราอยู่แล้วเราจะปล่อยให้มันเอาไปทำไม เนี่ยไหนๆมันเดินเกมแล้วก็ต้องเดินให้มันสุดเนี่ย เออเป็นศัตรูก็เป็นดิกลัวทำไมอ่ะใช่ไหมล่ะ ไม่มีกลัวอยู่แล้ว ถ้าไปหน่อมแนมก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เห็นไหม แล้วเราก็โดนมันหลอกสับขาหลอกแล้วสับขาหลอกอีก เอฟ ซี เออมันไว้ใจได้ที่ไหน เอฟ ซี เผลอปุ๊บมันก็แทงหลังๆเรามันก็ไปฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ตอนนี้นะ ทั่วโลกไม่เอามาแล้วมันไม่มีใครแล้ว <laughs> มันจะไปฟ้องใครอ่ะทั่วโลกก็ไม่มีใครแล้วไม่ไม่เอากับมันแล้วเพราะว่าพวกสแกมเมอร์อยู่กับมันทั้งนั้น เออพวกโจรน่ะพวกโจรน่ะอยู่กับมันทั้งนั้นเราจะปล่อยไว้ทำไมยิ่งเราทำแบบนี้นะโลกจะได้สงบ มันจะได้ไม่ พูดง่ายๆมันจะได้ไม่ไปหลอกลวงใครได้อีกไง เออเราทำลายล้างมันทีเดียวซะจบไปเลย ว่ามันต้องอย่างนั้น แล้วชาวโลกเขาจะได้สรรเสริญเราด้วย ถ้าเราทำลายพวกนี้มันได้อะ เพราะว่ามันไม่ทำใช่มันทำใช่ไหมให้เขมรมันทำมันไม่ทำอยู่แล้ว เอฟ ซี เอาจริงๆมันไม่ทำอยู่แล้ว มันจะทำทำไมอ่ะเสียผลประโยชน์เสียรายได้มันไม่ทำอยู่แล้ว เออ ตายนะครับแบบนี้ เอฟ ซี นะ ถ้าไปหลงเดินตามเกมมันอ่ะถามว่า มันยอมเราเหรอมันไม่เคยยอมเราสักที มันนำหน้าเราตลอด เออ วันนี้มันเจรจาไอ้คนเจรจาก็เจรจาไปไอ้คนโพสต์ก็โพสต์อย่างเดียวเห็นไหมมันแบ่งงานกันทำดีจัง ไอ้คนส่งเอกสารก็ส่งเอกสารไปแบ่งหน้าที่กันทำเห็นไหม ตีตีพร้อมกันเลย เออเราก็ตั้งรับอย่างเดียว ไม่โต้ตอบแล้วก็ตั้งรับไว้เออตั้งรับไว้ ก็เราก็ตั้งรับไปเรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็ตั้งรับไป รอให้มันตอบโต้แล้วก็ตั้งรับไว้เฉยๆเราต้องลุกไงต้องเปิดเกมลุกบ้าง ป่วนมันมั่ง เออป่วนมันมั่งปั่นมันมั่ง รับอย่างเดียวมันไม่ work ไม่ work เออมันเป็นรองเราอยู่แล้ว เอาจริงๆมันรองเราหลายขุมเลยเราจะไปปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครเขาสนใจมันแล้วตอนนี้เราอ้างขึ้นมาเลยถ้ามันจะมาฟ้องนู่นฟ้องนี้เราอ้างว่านี่แหละหัวหน้าสแกมเมอร์ ตัวนี้ตัวจริง เออแล้วทุกคนเขายอมรับแล้วด้วยทั่วโลกเขายอมรับว่าไอ้นี่เลย เออ ไอ้พูดง่ายๆไอ้ตัวฟอกเงินเลยอยู่ที่นี่เลยประเทศนี้เท่านั้นเลยฟอกเงินครับ เออจากเทาจากดำเป็นขาวแล้ว เห็นไหม มีแต่ชาวโลกเขาจะสรรเสริญเรา เอาจริงๆชาวโลกเขาจะสรรเสริญเพราะในเมื่อเราทำลายแล้วก็ ผู้ก่อการร้ายนะเราทำลายผู้ก่อการร้ายได้นี่โอ้โหชาวโลกสงบขึ้นเยอะ คนจะได้ไม่ไป หลงให้มันหลอกได้ เห็นไหมมีแต่เขาสรรเสริญเขาชอบ มันมีปัญหาก็ใส่กับมันไปเลยมันไม่มีใครช่วยแล้วตอนนี้จีนก็หนีหมดแล้ว <laughs> ใครจะมาช่วยกับมันนะ เออสหรัฐก็ไม่เอากับมันแล้ว เออไม่มีใครแล้วรัสเซียก็อยู่ข้างเรา เออ ทำลายไอ้พวกนี้ได้ โลกสงบศึกแน่นอนเอาจริงโลกสงบแน่นอนถ้าทำลายมันได้นะ เอากักให้มันอยู่ในบริเวณของมันเลย เออเราทำได้อยู่แล้วแต่ครั้นี้เราไม่ทำเราไม่ทำเอง เอฟ ซี บอกได้เลยเราไม่เอาเราไม่ทำเลย นี่ก็เป็นผู้นำอย่างนี้ไง เออเพราะผู้นำไง ผู้นำเขาเป็นใจเขาเขาพูดง่ายว่า uncle นะหลาน กับ uncle <laughs> เออเขาเป็น ญาติกันอ่ะ ถามว่าเขาจะทำญาติเขาได้ไหมเขาก็ไม่ทำอยู่แล้วเขาก็ต้องเกรงใจแหมใครจะไปทำ uncle เขาได้ล่ะใช่ไหมล่ะ เราก็คงทำไม่ได้หรอกเออไปกลั่นแกล้ง เอ่อไปทำให้ uncle เขาเกิดความโมโหโทโสเนี่ยนะมันก็ทำไม่ได้ เพราะว่ายังไงมันก็ได้พึ่งพิงกันเดี๋ยวมีปัญหาทางนี้จะได้วิ่งไปอยู่ทางนู้นไง เออหนีออกช่องทางธรรมชาติไปก็จะไปอยู่ที่นู้นเห็นไหม นี่แหละเขายังพึ่งพาอาศัยกันอยู่เขาเลยไม่กล้าเห็นไหม มีไหม มีปัญหาแล้วมีออกมาโต้ตอบไหมมีไหมไม่มีขึงขังมีไหมไม่มีเงียบกริบ เอออดีตของเรานี่เงียบกริบ ช่วงนี้หายไปไหนไม่รู้เงียบสนิทเลย เอฟ ซี นะไม่รู้ไปทางไหนนะ <laughs> จริงๆต้องออกมาแล้วเออไม่ค่อยออกไม่พูดไม่อะไรเงียบกริบ เห็นไหม เออ ก็งงเหมือนกันนะ ทำไมไม่ปรึกษา เออทำไมไม่ปรึกษาพ่อ ทำไมปล่อยให้ลูกมาพูดแบบนี้ถูกไหม เออพ่อมี พูดง่ายๆ พ่อมี มีความสามารถใช่ไหม เออ แล้วก็ มีความรู้ เออ ใช่ไหมมีประสบการณ์แน่นจะตายแต่ลูกพ่อไม่สอนลูกเลยเหรอการพูดแบบไหนยังไงนะเป็นผู้นำต้องพูดยังไงแบบไหนเออทำไมไม่สอน ปล่อยให้ลูกไปพูด นะ เออมันต้องปรึกษากันสิถูกไหมล่ะเรื่องอะไรยังปรึกษากันเลยเรื่องคำพูดนี่คุณไปพูด โดยพละการ คุณจะตัด พูดง่ายๆว่า คุณจะตัดเรื่องคำพูดเนี่ยตัดสินใจเองเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นผู้นำคุณจะไปพูดเองโดยพลการโดยที่ไม่มีที่ปรึกษาเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหม คุณจะคิดว่าคุณ มีวุฒิภาวะพอนะเป็นผู้นำระดับนี้มันไม่ถึงขนาดนั้น คุณยังไม่มีประสบการณ์เลยทางด้านพวกนี้พวกนั้นไม่เคยมีเลย เออไม่เคยมี เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น จะใช้ไอ้เรื่องตรงนี้นะ ใช้เป็นประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ไง เอฟ ซี อย่าคิดว่าเป็นประสบการณ์นะเอออย่าคิดว่าทดลองแบบเนี้ยทดลองลองผิดลองถูกใช้วิธีนี้ลองผิดลองถูกมันไม่ได้ไงมันมีความเสียหายไงมันเสียหายไปแล้วด้วยมันไม่ใช่ว่าไม่เสียหายนะ เออมันเสียหายไปแล้ว เออเสียหายไปแล้วตอนเนี้ย ใครก็รับไม่ได้ไม่มีใครรับได้สักคนแม้แต่ตำรวจทหารก็รับไม่ได้ นะข้าราชการก็รับไม่ได้ เออ นะ กระทรวงหลายๆกระทรวงก็รับไม่ไหว เออหน่วยงานภาครัฐก็รับไม่ได้ แล้วคิดดูสิ คุณยังแบกหน้าอยู่ได้ยังไง <laughs> ยังทนอยู่ได้ยังไงไม่เข้าใจเลยเขาบีบคั้นทุกที่ทุกทาง เออแต่ก่อนเนี้ยถ้ามีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาก็จะส่วนมากก็จะมีแต่ ประชาชนน่ะบีบคั้นอย่างเดียวใช่ไหมภาคอื่นเขาก็ไม่ไม่ร่วมด้วยเพราะว่า เอ่อเอกชนก็เห็นว่าบริหารประเทศไม่ดีนู่นนี่นั่นเขาก็จะไปกดดันเองใช่ไหมกดดันเองเอออย่างงู้นอย่างนี้กดดันเองแต่อันเนี้ย กดดันทุกหน่วยงานเลย เออเหลือแต่ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นที่ไม่กดดันนอกนั้นกดดันหมด <laughs> จะอยู่มันตอนนี้มันรวมน้ำใจเป็นหนึ่งใจเดียวกันน่ะรวมคือกดดัน กดดันเลย เห็นไหมแล้วคุณจะอยู่ยังไงคุณจะไป มันผิดไงมันผิดมหันต์ไง เออจะอยู่ยังไงกับสังคมนี้ได้ เออคุณก็มีแต่กลุ่มก้อนเล็กๆอะตอนนี้นะ ไม่มีใครเขาอยากจะไปร่วมคบค้าสมาคมเขาไม่ไม่มีความเชื่อมั่น ตอนนี้คุณบอกว่าฉันจะต้องลุยฉันจะต้องเต็มที่นู่นนี่นั่น มันไม่ใช่คุณต้องลุยมาแต่แรกๆไม่ใช่ว่าคุณพลาดปุ๊บเลยคุณจะมาลุยตอนเนี้ย เพื่อจะเรียกศรัทธาคืนเนี่ยมันใช่หรือไม่ เอฟ ซี เออเรียกศรัทธาคืนแล้วตอนนี้มันพลาดแล้วไง อ้าวก่อนหน้านั้นล่ะ ก็เกรงใจไงเออคลิปไม่มีไงคลิปไม่ออกก็เกรงใจไงก็ไม่อยากทำอะไรเขาเพราะว่าญาติกัน uncle มันญาติกัน เอฟ ซี หลานหรือจะไปสู้ลุงสู้อาได้ยังไง <laughs> อ่าใช่ไหมก็เกรงใจก็ก็ไม่กล้าทำอะไรโอ้โห เอฟ ซี นะอันนี้เราต้องขยี้นะ เอฟ ซี นะทุกคนขยี้กันหมดแหละเรื่องนี้ ใครที่ทำบริทำดีแล้วบริหารดีแล้วเราชมเชยเราก็ส่งเสริมเออถ้าใครทำดีทำถูกต้องเนี่ยเราไม่ว่า แต่ถ้าไหนมันผิดเราก็ต้องบอกมันผิดนะ เออ มันปรับปรุงแก้ไขมันไม่ได้แล้วคุณเป็นผู้นำคุณจะต้องไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยบอกตรง เออไม่ใช่เล่นเกมนะ เออคุณเป็นระดับนี้นะคุณไม่มีคำว่าผิดพลาดเพราะว่าคุณมีตัวช่วยเยอะแยะมากมาย คุณจะทำอะไรยังไงคุณมีที่ปรึกษาทั้งนั้นรอบตัวคุณมีแต่ที่ปรึกษาทั้งนั้นเลยบางคนเห็นไหม เมื่อออกมายืนแถลงวันนี้โอ้โหยืนขาสั่นดึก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 ขาสั่นเออตรงแรกเขาเป็นอะไรเขาขาสั่นที่ยืนอยู่ใกล้ๆน่ะ อ่าผู้นำ มีคนหนึ่งที่เขายืนขาสั่นอยู่เออยืนขาสั่น คือไอ้ห่าเอ้ยกูจะยังไงวะเนี่ยเออจะคิดยังไง เออ เขากลัวไง เออพอออกในรูปแบบนี้ก็ว่าจะหมู่หรือจ่าจะไปหรือจะมา เห็นไหม ใครที่คิดว่าออกออกจากตรงนั้นนะคุณคือพระเอกบอกได้เลย ออกจากรัฐบาลมาได้คุณคือพระเอกเลย คุณตัดสินใจว่าคุณ ไม่สนใจแล้วคุณต้องล้างไพ่ใหม่แล้ว เออล้างไพ่ใหม่แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันหมดหมดสิทธิ์ความชอบธรรมไปแล้ว เออไม่มีความชอบธรรมอยู่แล้ว อย่าอยู่เลยเขาว่าอย่างนั้น การตัดสินใจของผู้นำไม่มีคำว่า อ่าไม่มีคำว่าเอาใหม่ มันไม่ใช่เกมนะไม่มีคำว่าทำผิดพลาดแล้วก็เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ เออผิดพลาดแล้วคุณต้องยอมรับ ยอมรับความผิดพลาดตรงนั้น อ่ายอมรับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาใหม่นะ เออเราจะเริ่ม รณรงค์กันใหม่แล้วเออ ใช่ไหม